ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการใช้งาน App Autobot+ นะคะ ควบคุม Autobot Lazer lite นะคะ ตัวนี้ทำงานยังไง ตัวนี้ก็คือเริ่มแรกเลยนะคะ ปุ่มแรกที่เราจะมาเรียนรู้กันก็คือปุ่ม Smart ตัวนี้เอาไว้สั่งงานให้หุ่นยนต์เริ่มการทำงานและหยุดการทำงานของหุ่นยนต์นะคะ
Global cleaning start.
ค่ะ เสร็จจากนั้นเป็นปุ่ม Pause นะคะ นี่เป็นปุ่มนี้ ก็ปุ่ม Pause พอเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ มันจะเป็นการเลือกพื้นที่เฉพาะจุดนะคะ ในการทำความสะอาดพื้นที่นั้นนะคะ เสร็จจากนั้นก็กด Go Here ได้เลยค่ะ แล้วหุ่นยนต์ก็จะเดินไปทำความสะอาดณบริเวณพื้นที่ที่เราปักหมุดไว้นะคะ อ่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นปุ่มโซนค่ะ ปุ่มโซนจะคล้ายๆ Area นะคะ หรือว่าพื้นที่ที่ต้องการให้หุ่นยนต์ไปทำความสะอาดนะคะ แล้วเราก็จะสามารถปรับพื้นที่ได้เลยนะคะ อย่างนี้ ค่ะ ซึ่งพอเราสร้างพื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องมากำหนดเขานะคะ หรือการทำความสะอาด จำนวนรอบในการทำความสะอาดนะคะ ว่าเราต้องการให้เขาทำความสะอาดครั้งเดียว หรือว่าทำความสะอาดสองครั้ง ถ้าเราต้องการให้เขาทำความสะอาดสองครั้งนะคะ เราก็กดไปที่ เขา แล้วตัวเลขตัวคูณอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเปลี่ยนไปเป็นคูณสองค่ะ แล้วจากนั้นก็กด go here ได้เลยค่ะ ก็จะเป็นการให้เขาไปทำความสะอาดณบริเวณพื้นที่ที่เป็นสีฟ้าตรงนี้นะคะ ต่อมา Charge Go นะคะ ตัว Charge Go เป็นปุ่มที่เอาไว้สำหรับการที่จะนำหุ่นยนต์กลับเข้าไปที่แท่นชาร์จนะคะ ถ้าเรากดปุ๊บ อ่ะ หุ่นยนต์ก็จะวิ่งกลับไปที่แท่นชาร์จเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็น Forbidden Edit นะคะ ตรงนี้ Forbidden Edit เป็น อ่า Forbidden Edit เป็น ปุ่มที่เอาไว้เกี่ยวกับการสร้างพื้นที่ที่เราไม่อยากให้เขาเข้าไป อ่า ทำงานณบริเวณพื้นที่นั้นๆนะคะ ก็จะเป็นปุ่มสีแดงตรงนี้ค่ะ นี่ ถ้าเรา โอเค เราจะไม่ให้เขาเข้าไปทำงานบริเวณตรงปุ่มสีแดงตรงนี้เสร็จใช่ไหมคะ แล้วเราก็กด เซฟ จากนั้นตัวตรงนี้ค่ะ หุ่นยนต์ก็จะไม่เข้าเลยนะคะ ไม่เข้าไปทำความสะอาดบริเวณตรงนั้น และจะเว้นพื้นที่ตรงนั้นไว้นะคะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็น ตัว Visual Wall นะคะ เราก็จะสามารถสร้าง Visual Wall นี่ก็จะเป็นรูปร่างเป็นอย่างนี้นะคะ ในการปิดพื้นที่ได้เลยค่ะ พอปิดพื้นที่เสร็จก็กด Save นะคะ สร้าง Visual Wall เราสร้างไปเพื่ออะไร มันจะเป็นกำแพงเสมือนนะคะ เป็นเหมือนกำแพงที่หุ่นยนต์เห็นแต่เราไม่เห็น ดังนั้นถ้าเราสร้างปุ๊บหุ่นยนต์ก็จะพยายามที่จะโอเคไม่ไป ชนกำแพงนะคะ หรือว่าไม่ไปชนในพื้นที่ที่เราถูกกั้นไว้นะคะ ค่ะ ต่อมา Setting นะคะ Setting จะเป็น ตัวที่เราจะสามารถปรับ ฟังก์ชันต่างๆได้เพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่นฟังก์ชัน Manual ก็เราก็จะสามารถควบคุมหุ่นยนต์ไปหน้าไปซ้ายไปขวา หรือว่า เราจะสั่งงานให้หุ่นยนต์เดินแบบไปณพื้นที่ที่เราต้องการจะไปโดยที่เราควบคุมเองอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถสั่งการผ่านตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ manage ตัว room manage นะคะ หากเราทำการ จะสร้างแผนที่หรือว่าเรา จะเซฟแผนที่อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ควรที่จะมากดเซฟแผนที่ที่ตรงนี้นะคะ อย่างอันเนี้ยค่ะ เรายังทำการสร้างแผนที่ไม่เสร็จหรือว่าการที่เขายังทำความสะอาดได้ไม่ครบรอบนะคะ รอบคือเหมือนกับว่าเขาทำงานจนครบพื้นที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาขึ้น complete เรียบร้อย อันนี้เราถึงจะมากดเซฟแผนที่นะตรงนี้ได้ตรงนี้เลยนะคะ นี่ตรงนี้เลยปุ่มเซฟนะคะ หากเราจะลบแผนที่ตรงนี้ออกแล้วทำการเซฟแผนที่ใหม่เข้าไปทับอย่างเงี้ยค่ะ เราก็กดรีเซ็ตแล้วก็ทำการสร้างแผนที่ใหม่ขึ้นมาแล้วก็กดเซฟได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อมา looking for machine อ่า ตัวนี้มันจะเอาไว้ใช้สำหรับการตามหาเครื่อง อย่างเช่นถ้าเครื่องเข้าไปอยู่หรือเข้าไปติดณบริเวณที่เรามองไม่เห็นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำการแบบ แจ้งเตือนว่าอ่าเครื่องมันไปอยู่หรือมันไปติดตรงไหนนะคะ ค่ะ ก็จะมีเสียงอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ ค่ะ ต่อมาค่ะ timer timer เอาไว้ในการตั้งค่าเวลาการออกมาทำงานนะคะ อ่ะสมมติเดี๋ยวเราจะตั้งให้เป็นเวลา สองทุ่มนะคะ ในการออกมาทำงาน repeat เป็นการตั้งเวลาว่าเราจะทำซ้ำในวันไหนหรือเปล่านะคะ อย่างเช่นถ้าเราจะให้ตั้งซ้ำวันจันทร์วันอังคารวันพุธเราก็สามารถกดตรงนี้ได้เลย อ่ะ อันนี้หนูจะให้ทำแค่ครั้งเดียวก่อนนะคะ คราวนี้ cleaning mode cleaning mode เราก็จะให้ทำงานแค่กวาดแค่นั้นนะคะ suction suction เราก็จะให้ทำงานในโหมด อ่า quiet ละกัน ก็คือทำงานในโหมดที่ระดับ แรงดูดค่อนข้างต่ำนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะทำการปิดการกวาดไหม หรือว่าเราจะปรับ ตัวกวาดตัวดูดได้ในระดับแรงเท่าไหร่อะไรยังไง เราก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ ของการตั้งเวลานะคะ คราวนี้ค่ะ water เอ่อ water level นะคะ ก็จะเป็นตัว เอ่อ เอาไว้ปรับการปล่อยน้ำนะคะ ว่าเราจะให้ปล่อยน้ำในระดับที่เท่าไหร่ ก็คือจะตั้งตรงนี้ได้เลยนะคะ เฉพาะนะคะ เฉพาะการตั้งค่าเวลาการทำงานล่วงหน้านะคะ แล้วก็ตัว สวิตช์ตรงนี้อะค่ะ มันก็คือการที่เราอะได้ทำ เอ่อ เราจะให้รอบในการทำความสะอาดของเขาอะกี่รอบอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตั้งเป็น หนึ่ง สอง หรือ สาม อย่างเงี้ยค่ะ เสร็จจากนั้นเรียบร้อยแล้ว อ่ะ สมมุติเราตั้งเวลาเรียบร้อยแล้ว เราก็กดไปที่ อ่ะ ตั้งเวลานะ เสร็จจากนั้นก็กดไปที่ เซฟ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ ต่อมาค่ะ suction suction นะคะ ก็จะเป็น อ่า ตัวที่เอาไว้ปรับแรงดูดของตัวหุ่นยนต์นะคะ เราสามารถปรับระดับแรงดูดได้ตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่า ต่อมานะคะ เป็น water quantity water quantity นี่ก็คือเราจะต้องจำเป็นที่เราต้องเปิดโหมดถูในรีโมทก่อนนะคะ ก็คือการนำเอาเครื่องออกมาจากแท่นชาร์จ เสร็จจากนั้นก็เปิดโหมดถู ก็คือปุ่มสุดท้ายของตัวรีโมทนะคะ ที่เป็นรูปเหมือนรูปซิกแซกอะค่ะ อ่า ตัวนั้นเสร็จจากนั้นเราถึงจะมาปรับค่าของการปล่อยน้ำได้ที่ตรงนี้นะคะ Break Point Continuous อ่า Scanning นะคะ จะเป็นตัวที่เราจะปล่อยให้หุ่นยนต์ทำงานในโหมดอัตโนมัตินะคะ ถ้าเรา ถ้าเราปล่อย ปล่อยหุ่นยนต์ทำงานในโหมดอัตโนมัติอะค่ะ ไปสักพักหนึ่งแล้วหุ่นยนต์อะเหลือแบตเตอรี่น้อยมากๆอย่างเงี้ย หุ่นยนต์จะวิ่งกลับเข้าไปณแท่นชาร์จ แล้วก็ทำการชาร์จเองของมันนะคะ เสร็จจากนั้นก็คือพอแบตมัน อ่า มีปริมาณที่เพียงพอสำหรับการทำงานต่อในพื้นที่ที่แบบเหลือพื้นที่อยู่อะค่ะ ที่เรายังไม่ได้ถูกทำอะมันจะวิ่งกลับมาทำงานต่อจาก ต่อจากที่มันได้เบรกไว้เมื่อกี้ หรือมันได้พักไว้เมื่อกี้ก่อนเข้าแท่นชาร์จไปอะค่ะ แล้วมันก็จะทำงานต่อจนกว่ามันจะเสร็จค่ะ ก็จะเป็นตัว อ่า Break Point Continuous Scanning นะคะ ก็คือจะเป็นการทำงานของตัวนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็น Voice and Volume นะคะ เสียงการแจ้งเตือนของหุ่นยนต์ เราสามารถ อ่า ปรับระดับความดังของเสียงได้ตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็กดกลับไป เสร็จจากนั้น Record นะคะ Record ตัวนี้มันจะสามารถบันทึกตัวประวัติการทำงานทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นตัว อ่า พื้นที่ในการทำงาน เวลาในการทำงาน หรือว่าเวลาในการทำความสะอาดนะคะ ทั้งหมดทั้งสิ้นเลยก็จะมาอยู่ณตรงนี้นะคะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นตัว consumable นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นวัสดุที่ใช้แล้วต้องทิ้งนะคะ หรือว่าเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้แล้วต้องเปลี่ยนนะคะ ก็จะมาอยู่ตรงนี้หมดเลย ซึ่งมันก็จะมีแบบ อ่า ตัวฟิลเตอร์นะคะ ตัว แปรงปัดข้างนะคะ แปรงปัดหลัก หรือว่าตัวม็อบนะคะ หรือผ้าถูตัวนั้นนะคะ ก็จะมาดูตามเวลาที่ยังเหลืออยู่ของตัวนี้นะคะ ตัวอุปกรณ์ได้จากตรงนี้หมดเลย ก็จะเป็นอายุการใช้งานของอุปกรณ์นะคะ แล้วเราใช้งานอุปกรณ์ไปได้เท่าไหร่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ด้วย ค่ะ ต่อมาเป็น Switch Disrupt นะคะ ก็เป็นตัว เป็นโหมดในการ เป็นโหมดในการห้ามรบกวนนะคะ ซึ่งถ้าเรากดเปิดโหมดห้ามรบกวนอย่างเงี้ย เราก็สามารถตั้งเวลาในการที่เขาจะไม่ทำความสะอาด ไม่ออกมาทำความสะอาดเลย และจะไม่มีเสียงการแจ้งเตือนใดๆเลย ก็คือจะตั้งเวลาอย่างนี้ได้เลยค่ะ ก็คือเขาจะไม่รบกวนในเวลาตามนี้เลยนะคะ อย่างเช่นถ้าหนูตั้งเวลาอ่ะห้าทุ่มจนถึงเก้าโมงเช้า เวลา เวลาตั้งแต่ห้าทุ่มจนถึงเก้าโมงเช้า เขาจะไม่มีการแจ้งเตือน ไม่มีเสียง ไม่ออกมาทำงาน ก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเขาเลย ก็จะเป็นเวลาตามนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นการ ควบคุมการทำงานของตัว Autobot Lazer Lite นะคะ